นี้เป็นการ ส่ง ข้อมูล Data เป็นตัวหนังสือออกมาทางหน้าจอ เอ่อ แอล ซี ดี นะครับ ของ เบอร์ คิว ซี หนึ่งหก ศูนย์สอง เอ ครับ คอม ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ ควบคุม ส่งผ่านมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เขียนจะเขียนผมเขียนโปรแกรมลงไปแล้ว ส่งผ่านคำว่า Manchester United ออกมานะครับ นี้เป็น miniproject ของวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ
แล้วแต่ใจเราอะทำไง